สบายดีสบายดีจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้ากินหมูกระทะเด้อพี่น้อง กินหมูกระทะเด้อจ้า มีผู้ใหญ่ใจดีอ่า ส่งหมูกระทะมาให้มากินเนาะจ้ะเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่พิมพ์จ้าฟ้าพิมพ์ชาแนลเนาะจ้ะเนาะ ที่ส่งหมูกระทะมาให้น้องกิน <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณนะพี่พิมพ์นะอ่าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะร่ำร่ำรวยๆนะจ๊ะเนาะ อ่ากิจการรุ่งเรืองเด้อพี่พิมพ์เด้อ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะจ้า ถึกใจคักแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ <coughs> นั่งกินหน้าบ้านเจ้เลยเนาะจ้ะ ว่าแต่พี่ก็ส่งมาให้หลายหลายพี่น้องพวก อย่างละโลอย่างละโลเบิ่งแล้วก็ได้ ลูกชิ้นโลน่าจะสองโลหรือเปล่าลูกชิ้นเนี่ย ขอบคุณหลายๆได้พี่พิมพ์ไหม <laughs> บ่จัก บ่จักแนวเว้าพี่น้องเลย ว่าบ่เป็นพี่น้องเลยมาเด้อมาเด้อจ้ะ แซ่บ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 จ้ะ ฟ้าพิมพ์ชาแนลเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณเด้อพี่พิมพ์เลย ใหม่เบิดแล้วพี่น้องเลย มัวแต่ตั้งกล้อง <laughs> โอ้ยยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เนาะ มัวแต่ตั้งกล้องใหม่เบิดละ น้องบี ลูกสาวก็นั่งถ่ากินอยู่ ยังบ่สุกลูก ขอบคุณขอบคุณป้าพิมพ์ยัง น้องมานั่งตรงนี้ไหมล่ะ ให้ป๊าป๊าให้ป๊าป๊า ป๊าป๊าสูดเก้าอี้ให้ลูกหน่อยสิให้ลูกนั่งตรงนี้ เนี่ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ แสงก็สิมืดมืดตึบตึบหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย มันตอบแสงเนาะจ้ะเนาะ ใหม่หมดแล้วน่ะ กว่าจะได้กินพี่น้องเอ้ย ลืมเอาหมูออกลืมเอาหมูออก ใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยกระทะใหม่ละ เอาลูกชิ้นไหมลูก ร้อนนะ ร้อนนะลูกเนาะร้อนนะ เอออย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินนะ เออ ร้อนเป่าก่อนลูกเป่าก่อน เป่าฟู่ๆก่อน มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ชิมก่อน คำแรกแห้งมัน อืม
อ่อนเลย
หมูเพิ่นนุ่มมากเลยพี่น้อง ลืมเอาหมูออกพี่น้องเลย ยังแข็งอยู่เลยกินเลยลูก ขอบคุณป้าพิมพ์ยัง ขอบคุณค่ะยัง สวัสดีค่ะก่อน เป่าก่อนลูกเป่าก่อน เป่ากับฟูฟูพี่น้องเลย ขอบคุณนะคะป้าพิมพ์เออขอบคุณป้าพิมพ์ก่อน
อืมอืม กินเลยเนี่ย
อืม เดี๋ยวลงมานั่งข้างล่างเหรอ
อืมแหม มันกว้างตัวนี้
แซ่บลูก
ครับ
ลมเย็นได้ฟิลดีพี่น้อง ลมพัดเย็นช้อยจอย
ลูกชิ้นเด้งดีเงี้ย ว้า
หลายหลายพี่พิมพ์ไหม มัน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 ในของมักเลยพี่น้องเลย ฟินเลยพี่น้องเลย กินบรรยากาศกลางเว้นเนาะ แต่ละเทือกินแต่กลางคืนกินกลางเว้นนี่โอ้ยฟินคักขนาด เอาอยู่ตรงนั้น ติดกระดกกระเดียน อืมเอาลงไปลวกก่อนไหมวะ ลืมเอาหมูกระทะออกอ่ะ ลืมเอาหมูออกจากตู้ฟิตพี่น้องเลย แฟบ ลืมไป รีบกินแกงหน่อไม้โพดไปน้อง สิกินหมูกระทะได้น้อยละบ้าน น้อง เต็มปากเต็มข้อลูกก็ได้ เก็บไว้พี่มารวยเด้อ หลาบอกกินเก็บไว้ให้พี่มารวยเด้อลูกเด้อ เป่าด้วยนะลูก มาเด้อมาเด้อทางไกลทางไกลจ้ะ มันสูดอันนี้อยู่นะบอย
ยี่ห้ออื่นมันคือเป็นน้ำ
ฮะ มันแล้วแต่ ไผมักเนาะ
ที่เขาหมักกันนะหมู อันนี้แซ่บย่าง แซ่บแซ่บ
สวัสดีป้าลุงยัง สวัสดีป้าลุงก่อน อืม เอาประตูขึ้นบล็อก เปิดได้ป่ะ มึงสิไปต่อป่ะ
ไป
เตรียมแล่นละ
ไปถามแก แกจะเข้ามาจักโมง
เราก็เข้ามา เอาเราเข้ามานี่คือเราจะออกไปอีกเหรอ
บางทีแกก็ออกไป
ไม่ใช่แกมารอเหรอ ลูกไม่เอารองเท้าลูก
แล้วก็ถามก็บอกแกว่าไปกี่โมงสี่โมงห้าโมงนู่นแหละ
ระวังมันถกนะลูก แซ่บพี่พิมพ์เอ้ยแซ่บแซ่บ สายหมูกระทะเนาะจ้ะเนาะ อืม หมกพริกบอกบอกกินกันไม่เอง เท่าแกไปข้างนอกมาพี่น้องเลย <laughs> กินหน้าบ้านแล้วด้วยเนาะ คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะมาพี่น้องจ้ะ ยังไม่ได้กินสักคำเลยเนี่ย <laughs> ปาไปกี่นาทีแล้วเนี่ย ตัดเป็นสองตอนนะ ดูนางเอกของเรา น้องบี โอ้ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนลูกเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาขึ้น
มาแล้ว ทั้งหมดสองชั้น
อะไร แล้วคน หน้าบ้านแล้วพี่น้องเลย เอาน้องแพทไม่ได้ไปหรอ
ไป
หลับเหรอ
เจ๊อุ้ม
คลิปนี้ก็ไว้ซับนี้แล้วพี่น้องจ๋ายาวแล้วเนาะ ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่พิมพ์จ๋า ส่งหมูกระทะมาให้กินเนาะจ้ะแซ่บแซ่บจ้ะ ไปละก้า